มีการตั้งข้อสังเกตว่า ตุลาการรัฐธรรมนูญท่านหนึ่ง พ้นจากตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โดยท่านได้เข้าตัดสินคดีนายกแพทองธารผิดจริยธรรมร้ายแรงด้วย
คำถามคือ การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้จะเป็นโมฆะหรือไม่
ถ้าดูตามกฎหมายพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
มาตรา สิบเจ็ด สรุปย่อๆได้ว่าถ้าตุลาการที่พ้นวาระให้ทำหน้าที่ต่อไปจนกว่าท่านใหม่จะเข้ารับหน้าที่
ตุลาการท่านใหม่ยังไม่เข้าถวายสัตย์ถือว่ายังไม่เข้ารับหน้าที่
ดังนั้นท่านเดิมที่พ้นวาระจึงมีสิทธิ์ในการตัดสินคดีนี้ถูกต้องตามกฎหมายครับ
นักกฎหมายอาจจะตีความแตกต่างกันได้ แต่พลอยกับแบงค์ตีความตามพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ท่านอื่นอาจมีความเห็นแตกต่างกันก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ
หากชอบข่าวสั้นแบบนี้ช่วยสนับสนุนตาม คิว อาร์ Code หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ